พ่อไม่เลี้ยงเดี่ยว อี พี ที่สาม ถอดแบบยั่วๆ ตะวันเล่าเรื่อง ห้าเดือนผ่านไป ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้ มองตัวเองผ่านหน้าจอแท็บเล็ต ส่วนมือถือผมกำลังใช้ในการไลฟ์สด หลายเดือนที่ผ่านมา ผมติดใจการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ โดยอวตารตัวเองเป็น Extreme Sport และใช้ชื่อเล่นแทนตัวเองว่าซัน แรกๆ ผมแค่เล่นสนุกสนาน แก้เหงาก็เท่านั้น แต่เมื่อใช้เวลามากขึ้น พร้อมแอกส่องชาวบ้าน ก็เห็นว่าเป็นช่องทางหาเงินที่ดี ซึ่งเงินเหล่านี้มาด้วยความเสน่หาล้วนๆ และผมยอมรับอย่างแมนๆว่า รสจูบของเฮียหนอนกับการสัมผัสบางอย่างที่บั้นท้ายผม ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลกอีกใบ ซึ่งมันเปิดโลกให้ผมคลั่งไคล้และปรารถนาอยากถูกเขากระทำเช่นนั้นอีกสักครั้ง แต่ผมก็ยังยืนยันว่าเป็นผู้ชายทั้งแท่ง ไม่ได้มีจิตใจเอ็นเอียงไปรักชอบเพศเดียวกัน แม้แต่พี่คีผมก็ยังรู้สึกขนลุกซู่เมื่อเราใกล้ชิดกัน แต่สำหรับเฮียหนอน ผมกลับยอมรับตรงๆว่าหวั่นไหวกับเขาไม่น้อย กันนั้น ตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป การเงินผมสั่นคลอนอย่างยิ่ง ดังนั้นผมเลยต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อความอยู่รอด และหากพูดกันตามตรง ผมมีร่างกายที่โอเคระดับหนึ่ง บวกกับผิวขาวอมชมพู อีกทั้งคุยเก่ง ดังนั้นจึงมีทั้งอาป๋าอาเซีย ไปจนถึงน้องๆ ติดตามเป็นแฟนคลับจำนวนมาก ดังนั้นหลายอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมจึงรอดตาย โดยมีเงินใช้และได้ต่อชีวิต หลังจากที่พี่คีหายหัวเข้ากีบเมฆ แน่ล่ะ ผมกับเขายังไม่เลิกกัน ยังคงใช้คำว่า บอยเฟรนด์ได้ ถึงแม้ความจริงแล้ว ผมกับพี่คีลึกซึ้งกัน ก็เพียงแค่รสจูบห่วยๆ ที่อยากสร้างกระแส แต่มันก็กลายเป็นข่าวด้านลบ ทำให้ชื่อเสียงผมพังย่อยยับลงเพียงชั่วข้ามคืน และการไลฟ์สดวันนี้กำลังสั่นคลอนชีวิตในโลกออนไลน์ผมอย่างที่สุด ปกติผมขายของได้ ก็เก่งอยู่แล้วแหละ แต่พอเริ่มขยับประมูลกางเกงใน และก็บ็อกเซอร์บางๆ ก็ดูเหมือนว่าผมต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัวมากขึ้น เฮ้ยน้องซันสุดหล่อ เขี่ยตรง หัวนมสีชมพูให้ดูหน่อยสิ ข้อความหนึ่งเด้งขึ้นแล้วตามด้วยอีกหลายข้อความที่ส่วนมากก็ออกแนวลามกอยู่มาก เลียเลยเลียตรงรักแร้แหละเดี๋ยวพี่อะ โอนเงินให้อ่ะพันห้าดีไหม กางเกงในไม่เอาแล้ว อยาก ขี่คนใส่มากกว่าลุงให้ห้าพันเลยพร้อมออกค่าโรงแรมให้ ข้อความที่ผุดขึ้นมาอย่างรัวๆราวกับจุดประทัด ทำให้ผมแทบพลัดตกเก้าอี้ ใจหนึ่งอยากทิ้งแชทในโลกออนไลน์แต่ผมยังมีภาระและต้องการเงินสำหรับค่าครองชีพ เลยต้องฝืนทำเรื่องแบบนี้ จากนั้นก็มีข้อความใหม่เข้ามา วิดีโอคอลต้องจ่ายเท่าไหร่ จาก Single Dad เค แปด ผมเหลือบไปเห็นหน้าจอมือถืออีกครั้งและอ่านข้อความนั้นใครบางคนกำลังเล่นเกมกวนประสาท กฎของผมคือไม่มีการแชทหลังไมค์หรือวิดีโอคอลแต่คนชื่อนี้มันโดดเด้งสายตาผมมาหลายวันแล้ว ว่าไง วิดีโอคอลกันไหม Single Dad เค แปด ผมคุ้นคุ้นว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาดูผมราวๆหนึ่งอาทิตย์แล้วแล้วก็ส่งข้อความมาแต่ผมน่ะเพิกเฉยมันไม่ใช่รูปภาพลามกหรือเชิญชวนให้ช่วยตัวเองแต่ว่าพฤติกรรมของเขามันน่าสงสัย มักถามซอกแซกเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวและการเรียนแล้วยังเลยเถิดไปถึงสถานะชีวิตคู่ของผม วิดีโอคอล ให้หมื่นหนึ่ง Single Dad เค แปด ส่งข้อความมาอีกครั้งครั้งนี้ทำให้ผมเหงื่อตกเลยทีเดียว ก็มาดิครับเฮียมันคือหัวข้อสนทนาคืนนี้ของผม มันเรียกคนเข้ามาดูไลฟ์ส่วนตัวได้มากทีเดียว และจากหลักสิบก็พุ่งไปเป็นหลักร้อยและตอนนี้ก็แตะเกือบ หนึ่งพัน คนแล้วจากนั้นผมเลื่อนกล้องต่ำลงมาอีกนิดหลังจากมีแฟนคลับเตือนให้ระวังใบหน้าและถ้าหากมีภาพหลุดออกไปผมคงจบเฮ ก่อนหน้านี้มีหนุ่มๆในโปรแกรมถูกจับภาพและนำไปปล่อยในโลกออนไลน์จนเสียชื่อก็หลายคนแต่ยังว่ายิ่งเสี่ยงมากเท่าไรก็ยิ่งได้เงินเป็นกอบเป็นกำมันจึงเป็นการเชิญชวนคนหน้าใหม่ๆเข้ามาหากินด้วยวิธีนี้ และผมมีหน้าที่ก็แค่เล่นบทอ้อนนิดหน่อยๆยักย้ายส่ายสะโพกเต้นตามเพลงอวดหุ่นที่ผมดูแลมาอย่างดีเพียงเท่านี้เงินก็ลอยเข้ากระเป๋าเป็นตอนนั้นที่ผมกำลังอยากได้เงินสักก้อนที่จะช่วยให้ผมมีห้องพักใหม่ในเดือนหน้า ที่ผมต้องเดือดร้อนทั้งหมดเนี้ยก็เป็นเพราะเฮียหนอน พี่ชายของพี่คี ผู้เป็น boyfriend ผม พี่คีหรือคีรี หนุ่มหน้าหล่อบ้านรวย เขามีส่วนผสมของลูกเสี้ยวออสเตรเลีย แล้วก็จีน ผมอยู่กับเขาก็ประมาณสักสองปีเศษ และผมรู้จักพี่คีโดยบังเอิญในงานเลี้ยงปีใหม่ของเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเขาเหงาจัดหลังจากแฟนสาวบอกเลิก จึงอยากหาเพื่อนเที่ยว เฮ้ย หน้าตาหล่อดีเนี่ย มาเป็นแฟนพี่ไหม ผมอึ้งอยู่สักหน่อย เมื่อถูกอดีตเดือนมหาลัยทักอย่างไม่อ้อมค้อม แต่ไม่ใช่ว่าผมจะไม่เคยมีใครเข้ามาจีบ แน่ล่ะ ทั้งชายและผู้หญิง เอ พี่อยากเป็น boyfriend กับผมเหรอครับ ก็แหงสิ หล่อแบบนี้ เอาตรงๆนะ เห็นแล้ว พี่อะใจสั่นรัวๆเลย โอ้ ผมควรจะเขินไหมเนี่ย <laughs> ผมหัวเราะกลบเกลื่อนความรู้สึกที่มันแปลกพิลึกเหลือเกิน แต่ก็ยอมรับว่า ความบ้าและก็ลูกตื้อของพี่คีทำให้ผมใจอ่อน แล้วเป็น boyfriend กันแบบไหนครับ ง่ายมากเลย ห้ามรัก ห้ามกินกัน แล้วก็ไม่มีหวง คบกันแบบแมนๆอ่ะ แบบลูกผู้ชาย นายสนใจไหม เขาตอบเสียงดัง ฟังชัดเจนทีเดียวแหละ อ้าว ถ้าเป็นแบบนั้นจะสนุกอะไรครับพี่ เอานะ บางอย่างมันไม่ต้องมีเหตุผลหรอก ก็แค่ฉันถูกชะตานาย ตกลงตามนี้ไหม หลังจากวันนั้น ผมกับเขาก็ตัวติดกันตลอด เรียกได้ว่ามีพี่คีที่ไหนก็มีผมอยู่ที่นั่น เราสองคนเป็นที่สนใจของสาวๆหลายคน ที่พยายามสืบเสาะหาเหตุผลว่าเรามีภาพหลุดหรืออะไรที่มันพอให้จิ้นได้หรือเปล่า แต่ไม่มีหรอก เราใช้ชีวิตแบบผู้ชายกันจริงๆ กระทั่งเช้าวันที่เคราะห์ร้ายที่สุด ผมนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้เขา แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ส่งผลให้ผมต้องนอนรักษาตัวอยู่นาน จนต้องพักการเรียนกับเรื่องกีฬา ประกอบกับเกิดเรื่องไม่เป็นเรื่องในเวลาต่อมา เมื่อผมเมาหนักแล้วก็น้อยใจ ผมเลยล็อกคอพี่คีมาจูบ ซึ่งมันควรจบลงเพียงเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นว่ามีมือดีขุดประวัติเน่าๆของผม ในสมัยเรียนมัธยมมาใส่สีตีไข่ ทั้งเรื่องชอบเกเรและการชกต่อยกับมีแฟนไม่ซ้ำหน้า เมื่อถึงคราวที่ดวงซวยสุดๆ ชื่อผมก็เลยกระฉ่อนไปทั่วมหาลัย งานนี้ผมจึงอาศัยข่าวเสียหายพวกนั้น พักการเรียนเสียเลย และก็วางแผนย้ายไปเรียนที่ใหม่ แต่ชีวิตผมมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เมื่อพี่คีไม่อยู่ ทุกอย่างก็ค่อยๆดิ่งลงเหว พวกงานถ่ายแบบที่ผมเคยได้รับก็ไม่มีเข้ามา รวมถึงงานร้านอาหาร ซึ่งเป็นหุ้นส่วนสำคัญของพี่คี ก็บอกปัดผมไม่ให้ทำ ซึ่งสาเหตุแม่งโคตรงี่เง่าเลย ไอ้น้อง เอาตรงๆนะ ข้าเบื่อเวลาได้ยินลูกค้าซุบซิบกันว่ะ แทนที่จะมากินข้าว แดกเหล้า แต่กลับถามว่าคนนี้ใช่ไหม ที่มีข่าวจูบกับไอ้คีอ่ะ หืม สมัยนี้มันเปิดกว้างกันแล้วนะคะพี่ เพศไหนก็รักกันได้ อีกอย่าง ผมแค่จูบกับพี่คีเท่านั้น ไม่ได้เอาคลิปพวกที่แบบปี้กันมาลงให้คนอื่นเห็นนี่นะ อัวเข้าใจ ก็แค่หยอกๆกัน แต่ภาพมันฟ้องไปหน่อยว่า ทุกวันนี้คนเราพอเชื่ออะไรก็ตัดสินมั่วซั่วไปหมด แล้วไงครับพี่ ผมไม่อยากทะเลาะกับอีกฝ่าย ผมคือแค่ต้องการทำงานที่นี่ต่อไป เออเออ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ อัวให้เองอ่ะ ช่วยงานต่อไม่ได้แล้วว่ะ ไม่อยากปวดหัว อีกอย่าง ไอ้คีอ่ะ ดึงเงินไปใช้ตั้งหลายแสน แบบนี้อัวจ้างใครไม่ลงจริงๆ โดยเฉพาะคนที่อยู่กินกับมันแบบจุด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  เจ้าของร้าน เอ่ยเท่านั้น จึงหันไปสนใจลูกค้ารายใหม่ เขาปล่อยให้ผมยืนเคว้ง ก่อนต้องเดินคอตกกลับคอนโด คราวนี้เขากลับไปพูดถึงพี่ชายของพี่คีอีกสักหน่อย หมอนั่น ชื่อเฮียหนอน ก็คนที่เคยจุ๊บปากผมแล้วก็จับที่ก้นนั่นแหละ อ่า ผมได้ยินพี่คีเล่าว่า เขาเป็นผู้ชายวัยประมาณสักสามสิบตอนปลายอะนะ ทำรีสอร์ทขนาดใหญ่ พ่วงด้วยการเป็นเจ้าของร้านอาหารอีสานแบบอินเตอร์แง่ล่ะ คงเป็นขาใหญ่ แล้วก็ทรงอิทธิพล สไตล์หนุ่มภูทร เฮียหนอนมีลูกติดสองคน เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เพราะภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว ผมคาดว่าฝ่ายนั้นคงทนไม่ไหว จึงด่วนขอลาโลกไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ก่อนหน้านี้เฮียหนอนประกาศตัดพี่ตัดน้องกับพี่คี หากเขาไม่ยอมกลับบ้าน และสุดท้ายพี่คีก็หายหัวไปซะอย่างนั้น ดังนั้นผมเลยต้องกระเสือกกระสนหาทางอยู่รอดให้ได้ ก็ด้วยการเปิดนิดเปิดหน่อย โชว์เนื้อตัวนั่นเอง ผมบิดขี้เกียจคลายความเมื่อย ก่อนต้องตาโตเมื่อกล่องข้อความลับ มีคนทักแชทเข้ามา อย่างที่ผมคาดไว้ หมอนั่นก็คือ ซิกเดต แค แปด วิดีโอคอลให้หมื่นหนึ่ง ผมสังหรณ์ใจพี่กล เขาตื้อผมจริงจัง กระนั้นผมยังมีสติ เงินเยอะขนาดนั้น เขาคงหวังทำอะไรผมแบบสุดๆแน่นอน แล้วมีเหรอหนุ่มหล่อจัด แล้วก็หน้าใสอย่างผมจะยอมให้ใครมาเปิดบริสุทธิ์ง่ายๆ จบ อี พี ที่สาม ฝากติดตาม อี พี ต่อไปเร็วๆนี้ สวัสดีครับ